สำหรับเมนูเบบี้ที่จะมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือเมนู Red Recipe ค่ะ มีส่วนผสมและวิธีทำดังนี้ค่ะ เมนู Red Recipe นะคะ มีส่วนผสมก็คือ ถั่วแดงหนึ่งถ้วยนะคะ นำไปต้มให้สุกและบดให้ละเอียดค่ะ ไข่แดงสุกนะคะ บดให้ละเอียดประมาณสองฟองค่ะ แล้วก็นมนะคะประมาณครึ่งถ้วยค่ะ สำหรับวิธีทำเมนู Red Recipe นะคะ ก็นำส่วนผสมทั้งสามอย่างนะคะ มาคนให้เข้ากันค่ะ อันนี้เป็นถั่วแดงที่ต้มสุกและบดละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำไข่นะคะ ไข่แดงเลือกเฉพาะไข่แดงนะคะ ที่ต้มสุก มาบดให้ละเอียดค่ะ ในถั่วแดงนะคะ ให้ทั้งพลังงานแล้วก็มีโปรตีนและยังช่วยเรื่องการขับถ่ายค่ะ ป้องกันอาการท้องท้องผูกได้ดีนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็เติมนมลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนู Red Recipe แค่นี้ก็เตรียมให้ลูกน้อยหม่ำๆของอร่อยได้แล้วนะคะ